วันนี้เราจะมาทำอะไร
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
น้ำบริสุทธิ์คืออะไร
น้ำบริสุทธิ์
กลิ่นไหม้เวอร์สตูสุก
ศัตรูคืออะไร
สตูคือซุปเหรอ
ศัตรูคือคนที่ไม่ถูกกัน
หรอนึกว่าสตูดิโอซะอีก
รถไฟ
ปูนปู
เอออยากเล่นชึกฉักชึกฉัก
นกระจึกกระจึกกระจึก
มีพริกป่นพริกแห้งหยาบยังไง
เออ ตัดใช้ค่ะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย มันเป็นอย่างนี้หรอรสชาติ
안 녕 하 세 요
안 녕 하 세요 แอ๊บแอ้แปลสูตร
แอปแอแปลสู ตรสวัสดีค่ะทุกคนรถเบนซ์นะคะ
ซันเดย์ครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะคุณซันเดย์
วันนี้เราจะมาทำอะไร
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อุ้ยมันเหมือนกุ้งดองหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้ไหมเขาเรียกอะไรอะเซลจอด เซลจอดคือแบบว่าเหมือนน้ำปลาแต่ใช้เป็นกุ้งแทน
คล้ายน้ำปลา อ๋อถามทีมงานคืออันนี้คือเมนูอะไรคะวันนี้ให้ทำอะไร
ทำซุปกิมจิค่
อ่า
ซุปกิ
ะ
เป็นซุปกิมจิ
มจิเอ้ยเมนูนี้ดังอยากกินอยู่เหมือนกันเราทำยังไงเหมือนเดิมบอก
กติกานะคะก็เหมือนเดิมเลยค่ะ
กติกาให้ผู้เข้าร่วมรายการทำอาหารโดยทีมงานจะเป็นคนกำหนดอาหาร จัดเตรียมวัตถุดิบ ค้นหาสูตรอาหารแต่ละประเทศและนำมาแปลเป็นภาษาไทยโดยใช้ Google Translate ทำให้อร่อยนะคะ สู้ๆค่ะ
มันไม่เกินใจพวกเราหรอกเพราะว่าครั้งที่แล้วคืออร่อยมันด้วยความที่เราเป็นคนแบบทำกับข้าวอะไรอยู่แล้วป่ะ
รสมือ
รสมือไง
รสมือคือเลิศอันดับแรกคือเราต้องรู้จักวัตถุดิบก่อน
เราต้องทำอะไรก่อนคะ
พร้อมนะคะ ฟังดีๆนะ
โอเค
1. หั่นหมูเป็นชิ้นขนาดพอดีคำหนาประมาณ 1.5 เซนติเมตร
ใครจะเป็นคนหั่นคะ
เอายิงฉุบ
ฝ่ายฉุบแพ้
แพ้
ทำมา
ครับหนึ่งสอง โอ้
เหมือนเตรียมแต่ไม่ได้เตรียม
เนื้อหมูที่เราใช้คืออะไรนะสันคอ
สันคอก็คือซุปกิมจินะคะจะเป็นเมนูที่ค่อนข้างโด่งดังคือหลายๆคนน่าจะเห็นในซีรีส์เยอะกันอยู่
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้แหละเราจะมาลองทำเลยหลังจากหั่นหมูแล้วทำอะไรต่อคะสับกระเทียมหรือเปล่า
เตรียมน้ำตาไว้ด้วย
ไม่ใช่หัวหอม
กระเทียมไม่ใช่หอม
มันก็ไม่อย่างนั้น
ไม่มันไม่แสบตามันไม่ร้องไห้
ไม่
อะไรอ่ะ
อะไร
กระเทียมต้องแสบตา
หั่นหมู 1.5 เซนหรือเปล่า
พอดีคำพอดีคำ
พอดีคำ
ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
2. ใส่หมูน้ำบริสุทธิ์และกุ้งดองเกลือลงในหม้อแล้วต้มด้วยไฟแรง
น้ำบริสุทธิ์คืออะไร
น้ำบริสุทธิ์ น้ำบริสุทธิ์คือน้ำเปล่าหรือเปล่า
ขั้นตอนต่อไปเราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะเขาให้เราเอาน้ำเนี่ยใส่เอาเราเปิดเลยไหม
เปล่าน้ำบริสุทธิ์นะคะ
น้ำบริสุทธิ์ก็คือน้ำสะอาดนั่นแหละโอ้
โอ้
กลิ่นไหม้เวอร์ แล้วก็เอ้ยเขาบอกให้ใส่อะไรนะอ๋อกุ้ง
อะ
แรกที่แรกที่แรกที่
กุ้งหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ เราก็ใช้ช้อนแกงไปเลย
ว้า ใส่หมูน้ำบริสุทธิ์
ใส่เยอะไหมอะ
แล้วแต่เรา
แล้วแต่เราเนาะ
แล้วแต่หิว
แล้วแต่หิว
อุ้ยใส่เยอะไปอะ
ทุกคนรอกินอยู่
แต่น้ำยังไม่เดือดเลยอะ
เคี่ยวจนสตูสุก
ศัตรู ศัตรูคืออะไร
สตูคือซุปเหรอ
ศัตรูคือคนที่ไม่ถูกกัน
หรอนึกว่าสตูดิโอซะอีก มุกแบบว่าลอยมากเลยทั้งสองมุกเลย <laughs> เราไม่ต้องเคี่ยวเหรอ
ให้มันเดือดก่อนระหว่างนี้เราก็รอ
แสดงว่าเป็นคนที่ขี้งกนิดนึงระดับหนึ่ง เคี้ยว <laughs> ก็ในหัวก็คือนึกมุกอยู่นึกมุกอยู่ <laughs> จืดมาก
จืด ระหว่างรอสามารถหั่นอันไหนได้ไหม
เออน่าจะสับกระเทียมแน่นอนเลย
กระเทียมบด ใช่ ถ้ามันหัวใหญ่ก็
โอ้
ก่อน นี่ก็
เปล่าเปล่าตกใจ มันกระเด็นใส่
แล้วก็หั่น
ทำอาหารอยู่ตรงนู้นสะดุ้งอยู่ตรงนี้ มีเทคนิคการใช้มีดไหมคะ แบบสำหรับมือใหม่อะไรเงี้ย
ระวังมือให้ดี
ระวังมือจับมันๆ
แล้วก็ระวังนิ้วตัวเอง
จับไปมันๆค่ะ
จับอย่างนี้เหรอยังไงอ่ะจับให้มัน
ไม่อยากเล่นนะ อ่ะจับมันๆจับยังไงจับไม่เป็นเลยอ่ะ
ตัวแม่ ฟังข้อต่อไปเลยนะคะ
ฟังข้อต่อไปค่ะตั้งใจฟัง
เข้าต่อไปเลยค่ะ
3. เมื่อน้ำเดือดให้ลดไฟลงเป็นไฟกลางและเคี่ยวต่อไปอย่างน้อย 10 นาทีจนเนื้อหมูนิ่มขึ้น
10 นาที
รถไฟ
ปูนป
เอูออยากเล่นชึกฉักชึกฉัก
ดกระจึกกระจึกกระจึก
เทียมสับ
10 นาทีจับเวลาตอนนี้เหลือ8แล้วถ้าเรารออันนี้เสร็จแล้วนี่เราต้องทำอะไรต่อคะ
4. หั่นต้นหอมยักษ์เป็นชิ้นชิ้นหนา 0.5 เซนติเมตร
คลิปนี้คือพิธีกรหญิงก็คือยังไม่ทันได้ทำอะไร
ถ้าอันเนี้ยหนูหั่นก็จะกลายเป็นผักแบบว่าถั่วฝักยาวอะไรเงี้ย พอหั่นหัวหอมเสร็จแล้วอุ้ยเรียกหัวหอมต้นหอมเสร็จแล้วแล้วอะไรต่อคะ
5. หั่นพริกชองยังตามแนวทะแยงเป็นชิ้นหนา 0.5 เซนติเมตร
เอาจริงๆหนูอะทำกับข้าวแต่หนูไม่รู้ว่ามันคือไม่ใช่พริกหยวกพริกหวานกับพริกหยวกคือพริกเดียวกันปะ
ไม่ใช่
จริงเหรอหนูคิดว่ามันคือพริกหยวกแบบพริกหวานคืออันเดียวกัน ถ้าทำอันเนี้ยเสร็จอะหั่นพริกเอง
หั่นเชียงเชียง
มา
<laughs> จริงๆ
หั่นทางนี้สิ
เออ
ไม่
ยังไงวะแป๊บนึง
ให้หั่น ได้
อ่า 0.5 ให้มันดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนไงเราต้องมีความแบบ
ถ้าจับพริกไปจับผมนะ
อุ๊ยเออว่ะ
เดี๋ยวเข้าตาเลย
เราหั่นเสร็จแล้วแล้วยังไงต่อ
6. หลังจากผ่านไป 10 นาทีให้เติมน้ำในขณะที่เดือด จากนั้นใส่กิมจิเปรี้ยวซีอิ๊วขาว กระเทียมสับพริกป่นเกาหลีแบบหยาบและแบบละเอียด
ก็คือใส่ทุกอย่าง <laughs> เออ
ก็คือใส่ทุกอย่างที่เราเตรียมมาเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
ใช่
อ่ะเติมน้ำค่ะเอากะตามอารมณ์เราเลยว่าเราต้องการทำซุปเยอะแค่ไหนแล้วก็
ใช่ โอเค
กิมจิค่ะ
390 กรัม
ไม่รู้อะเท่าไหร่อะ เพื่อความนัว แล้วเราก็จะใส่พริกนะครับ
อะไรต่อนะกระเทียม
แล้วก็กระเทียมสับ
อย่าลืมกดคันจังนะคะ
ปุกคันจังคืออะไรคะ
กูคันจังคือซีอิ๊ว
อ่า
ขาว
มันจะได้เจ้มต้น ค่ะ
7 เมื่อน้ำเดือดให้ใส่ต้นหอมและพริกชองยัง
เฮ้ยเหมือนแกงส้มมากเลยอ่ะ
ใช่พอเสร็จแล้วเราก็ใส่ต้นหอมเนาะ
อืม แล้วก็พริก
แล้วเราก็จะใส่พริก
คือเริ่มมีความสวยแบบใช่เลยอ่ะ อันนี้มันต่างจากแกงส้มยังไงคะ ลองเปรียบเทียบ
แตกต่างกันที่ตรงที่
สารให้ความเปรี้ยว มันจะเปรี้ยวคนละอย่างใช่
คือตอนนี้เหมือนเสร็จแล้วอ่ะ
ก็ต่อไปคืออะไรคะ
8 ก่อนทำเสร็จให้โรยพริกป่นเกาหลีปิดท้าย เสร็จอร่อย
เสร็จแล้ว
อุ๊ยอย่าพึ่งใจเย็น
อุ๊ยเขาบอกว่าต้องมีอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก่อนจะเสร็จแบบใกล้ๆจะเสร็จ
แต่เราใส่ไปแล้ว
เขาให้ใส่อีก ต้องใส่อีกปะ
ตอนนั้นยังไม่ได้บอกแต่ว่าใส่ไปแล้ว
ตอนนั้นบอก
บอกเหมือนกัน
เออใช่
อ๋อเหรอใส่อีกเหรอ
เหมือนโรยหน้า
อ๋อมันมีพริกป่นพริกแห้งเฮ้ย
พริกละเอียด
พริกละเอียดแบบหยาบ
พริกละเอียดพริกหยาบใช่
หยาบยังไงอี
เออ ตัดใช้ค่ะ เออกินเปล่าๆให้ดูได้ไหม ลอง
เรา
ได้คอนเทนต์เลยนะเอาดิ
เอาเลย โอเค
เฮ้ยมันเหมือนพริกเนี้ยที่เขากินกันในคอนเทนต์อะเผ็ดปะ
ไม่อ่ะ
สีหน้าเมื่อกี้คืออะไร
หืม
ตอนแรกเกือบจะจบแหละ
ใช่
แต่เรามีเคล็ดลับ
ของเราของไทย
ตาดาดาดาตา ตา ตาดาตาดา
ปิดไว้ก่อนใส่หน่อยแซบหน่อยใส่หลายแซบหลาย
อุ๊ย
เนี่ย
อะซบอะซิปะ
สมัครใช่ไหม
เออ
มันเป็นอย่างนี้หรอรสชาติ
สรุปไม่อร่อยค่ะ
รสมือไง รสมือคือ
คิมิโนโตอิกุน
เร็วลีลา
มันไม่เจ้มจนเลยน้ำไงใส่น้ำกิมจิไหม
มา ใส่น้ำกิมจิ
คือเมื่อกี้มันจางอ่ะมันจางน้ำกิมจิพอใส่กิมจิดีขึ้นไหม
ดีขึ้นแต่มันไม่ได้เปรี้ยวโดดขนาดนั้นแบบที่จินตนาการไว้
เออ อร่อยกินเลยไหมเอาข้าวไหมคะ
เออ
เอาข้าวมานั่งกิน
ได้ข้าวก็น่าจะดีนะ
มาเสร็จแล้วนะคะก็ตักใส่ถ้วยดีกว่าคือเรากินกันแค่สองคนมันรู้สึกแบบเฮ้ยมันจะอร่อยจริงหรอบางทีอวยอะไรอย่างเงี้ยต้องให้ทีมงานลองกินนะคะ ข้าวเราสุกแล้วใช่ไหมคะ
สุกแล้ว
หูน่ากินจริงๆทุกคนมันแบบเหมือนไปเกาหลีเพราะว่าเราทำอาหารเกาหลีนะคะ feel ก็จะแบบเกาหลีทันที
แล้วเราก็ตกแต่งนิดหน่อย
นิดๆหน่อยๆเสร็จแล้ว เราจะเบิกตัวทีมงานมาลองชิมดูนะคะว่า ยังไงอร่อยไหม
ลอง
มันจำเป็นป่ะเวลาชิมต้องกินแต่น้ำอะชิมเนื้อเออเนื้อด้วย
อร่อย
ก็นึกว่าจะแบบอ๋ออร่อยเปล่าอ๋อร่อยจริงเหรอ
อร่อย จะเอาผักกาดใส่พริก
อ๋อ หู อ๋อ
ไม่เห็นตัวอย่างอะไรเลย
อร่อย
เบิกตัวทีมงาน
ไหน
ไม่อร่อยเขาบอกว่าอร่อย
แค่น้ำซุปเหรอ
ชิมหมดเลย
ไม่กินได้เลยชิมได้เลย
หมดถ้วยก็ได้
เออไม่มีใครว่าหรอก
ไม่ติด
กระดกแล้วนะงั้น
ASMR เวอร์ อะไรคะ
อะไร
ยังไงรสชาติยังไงให้พูด
พูด
เหมือนแกงส้มแต่ว่ามัน
มันจะมีความแบบกิมจิแบบความเผ็ดอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีพวกผักอะไรเงี้ย
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยใช่ไหม
เหมือนแบบว่าจะมาเมนูไหนอะทำได้หมดอะ และเนี่ยครั้งต่อไปจะเป็นเมนูอะไรเราก็จะยังไม่บอกเลยไม่ใบ้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเมนูอะไรใช่ไหมรอติดตามดีกว่าค่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะทุกคน
ใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้ง EP หน้านะคะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นเมนูไหนหรือประเทศอะไร รอติดตามดีกว่า วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย